สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ช่วงสายๆนะ ก็มาพูดคุยกันนะครับ เอาง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ ก็ดีมาร้านสะดวกซักนะครับ ก็วันอาทิตย์ก็จะเป็นวันซักผ้าของลุงนะ เอ่อ คือตอนนี้ลุงไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำรูปทำอะไร แล้วก็มานั่งทำคลิปเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เอ่อเพราะว่า ออกกำลังกายนะครับพอสุขภาพเริ่มแย่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนทุกคนมาออกกำลังกายด้วยนะ การออกกำลังกายก็จะเสริมความแข็งแกร่งแข็งแรงของเรานะครับ เวลาเราไปทำงานร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงนะครับ ในช่วงวันอาทิตย์แบบนี้ลุงก็จะมาพูดคุยนะครับ ในประเด็นที่มีคนสอบถามคำถามมาในหน้าเฟซนะครับ หรือในกลุ่มไลน์นะครับ แล้ว ไม่มีใครตอบหรือตอบก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ วันนี้ลุงก็ เลยนะครับ ทำคลิปมาพูดคุยกับคำถามเหล่านั้นนะครับ เริ่มจากคำถามแรกนะคำถามแรกก็คือมีคนมาถามว่าเออ เขามีประวัตินะครับ ก็คือไปก่อประวัติที่ไต้หวัน แล้วก็มีการ ลงบันทึกประวัติไว้ในหนังสือเดินทาง เขาจะไปทำเล่มใหม่ได้ไหม หากเขาต้องการไปทำงานอิสราเอลจะสามารถไปได้ไหมนะครับ อย่างแรกลุงบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันไม่มีใครรู้หรอกว่า เราจะไปได้ไหมนะครับ คือถ้าเขาบันทึกลงในระบบของเขานะครับ ต่อให้คุณเปลี่ยนเล่มใหม่เป็นสิบเล่มเนี่ยประวัติของคุณก็จะอยู่ในระบบนะครับ มันไม่เกี่ยวว่า เราเปลี่ยนเล่มใหม่แล้วข้อมูลที่เขาเคยปั๊มแล้วมันจะหายไปนะครับ หรือบางทีเขาอาจจะไม่มีระบบก็ได้ก็ปั๊มไว้แค่นั้นแล้วก็ การเราไปทำเล่มใหม่นะครับ ก็อาจจะทำให้เรา ไม่ไม่ถูกเพ่งเล็งก็ได้นะครับ คือกระบวนการเบื้องหลังเราไม่รู้หรอกครับว่าอิสราเอลเขาตรวจสอบประวัติเราจากระบบไหนนะลุงเชื่อว่ามันผ่านระบบแหละ มันคงไม่มาดูหน้าหนังสือเดินทาง เพราะหนังสือเดินทางเนี่ย มันเป็นช่วงท้ายๆของการที่เราจะได้บินไปทำงานแล้วล่ะนะครับ ดังนั้นเขาจะเอารายชื่อเอาเลขบัตรประชาชนเรานะครับ หรือเอา เลขหนังสือเดินทางเราไปตรวจสอบประวัตินะครับ ในระบบของเขานะครับ ซึ่งลุงคิดว่า อยู่ที่การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับ สรุปสั้นๆนะครับ ไม่เกี่ยวกับเล่มนะครับ คุณจะทำเล่มใหม่ก็ทำไปเลย แต่จะการันตีว่าคุณจะได้ไปทำงานที่อิสราเอลไหม อันนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับ คำถามต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องของ เขาได้เที่ยวบินแล้วนะครับ ได้คิวบินเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ เขาไป ถูกจับดำเนินคดีนะครับ เกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ แล้วก็ถึงขั้นขึ้นศาลเลยนะครับ แล้วก็ศาลก็มีคำสั่งแล้วว่าห้ามออกนอกประเทศ เขาจะไปอิสราเอลได้ไหม เขาจะเลื่อนบินได้ไหมนะครับ ก็ต้องตอบบอกตามตรงนะ โอกาสเลื่อนบินน่ะ ยากครับ เพราะ มันไม่ใช่ สาเหตุที่เจ้าหน้าที่จะมาพิจารณาเลื่อนบินให้นะครับ เขาเคยให้โอกาสเลื่อนบินในกรณีที่ตอนนั้นมีเรื่องของโควิดนะครับ โอเค เขาก็เลื่อนบินให้ หรือก็กรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือ เราอาจจะ อะไรเกี่ยวกับร่างกายเราเราต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็ต้องเป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะ อันนี้ก็ไม่ไม่ล่วงเกล้านะครับ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าเป็นเรื่องคดีคงยากนะครับ เพราะว่า อย่างที่เคยบอกเขามีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมด้วย และอันนี้คือเราโดนเต็มตัวเลย ก็คือเรื่องประวัติอาชญากรรมนะครับ ดังนั้นไม่น่าจะได้นะครับ แต่ถามว่าจะโดนแบล็คลิสต์ไปตลอดไปไหม คงไม่นะครับ ก็แนะนำนะครับ รุ่นที่ ยี่สิบ ที่กำลังจะเปิดรับสมัคร ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ลุงคิดว่าไม่น่าจะเกิน หกสิบ วันนะครับ ก็แนะนำให้สมัครนะครับ ถ้าคุณจัดการเรื่องคดีได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วใบตรวจประวัติอาชญากรรมของคุณนะครับ <coughs> ขึ้นว่า ไม่พบประวัติอันนั้นก็จะสามารถเดินทางไปทำงานได้นะครับ <coughs> โอเค คำถามต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนสงสัยนะครับว่า ตรวจสุขภาพแล้วนะครับ แล้วไม่ผ่านจะสามารถขอตรวจซ้ำได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าในกรณีที่ตรวจสุขภาพแล้วนะครับ แล้วไม่ผ่านจะไม่สามารถขอตรวจซ้ำได้นะครับ คือเมื่อก่อนมันก็จะมีโอกาสอยู่นะครับ น่าจะรุ่นที่ สิบห้า สิบหก อะไรประมาณนี้ครับ ลงไปนะ เอ่อ เมื่อก่อนถ้าตรวจไม่ผ่านเขาจะให้ตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่รุ่นที่ สิบเจ็ด มาละ ไม่ใช่รุ่นที่ สิบแปด นะครับ ตั้งแต่รุ่นที่ สิบเจ็ด มาแล้วนะครับ เขาไม่ได้อนุญาตให้มีการตรวจซ้ำนะครับ ดังนั้นก็ ก็ต้องรอสมัครใหม่ คือคุณต้องไปรักษาให้หายก่อน แล้วก็ มารอสมัครใหม่ในรุ่นต่อไปนั่นเองนะครับ คำถามต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องถ่ายรูปนะครับ บางคนบอกว่า ถ่ายรูปที่กรมอย่างเดียวแล้วถ่ายมาจากบ้านไม่ผ่านนะครับ สัมภาษณ์ สิบสอง กุมภาพันธ์ถ่ายมาเยอะเลยนะครับ อันนี้เขาเป็นคนบอกมากกว่านะครับ ว่ามีเพื่อนของเขาที่ถ่ายจากข้างนอกมา สุดท้ายก็ไม่ผ่านนะครับ เอาเป็นว่าในการถ่ายรูปนะ คือมันมีข้อกำหนดในการขอวีซ่านะครับ หน้าของเราต้องได้ขนาดกี่เซนนะครับ ความกว้างความยาวของมันอ่ะเขามีการกำหนดไว้หมดแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับร้านข้างนอกเขาจะไม่ค่อย แม่นพวกนี้ก็คือเหมือนร้าน ทั่วไปก็จะถ่ายรูปสมัครงานทั่วไปนะครับ ก็ใส่สูท เขาไม่ได้คำนึงถึงขนาดใบหน้าเราเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นนะครับ แนะนำมาถ่ายที่ร้านในกระทรวงนะครับ เพราะว่าที่ร้านในกระทรวงเขา มีการกำหนดที่ชัดเจน แล้วก็เขาก็ทำมาบ่อยแล้วนะครับ อย่าเสียเวลาถ่ายมาจากร้านข้างนอกนะครับ ถ่ายที่ร้านกระทรวง ปลอดภัยกว่าเนาะ คำถามต่อมานะครับ สัมภาษณ์เสร็จถ้ารู้ว่าผ่านอีกนานไหมนะครับ กว่าเขาจะ เรียก ให้ไปรายงานตัวหรือว่าประกาศรอบบินนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับ ปกตินะปกติผลการตรวจโรคจะมีอายุแค่สามเดือนนะครับ พอสามเดือนปั๊บเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องตรวจโรคใหม่นะครับ แต่ก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่จะมีการเจรจานะครับ พูดคุยกับทางการอิสราเอลว่า ขออารมณ์อร่วยได้ไหมนะครับ ก็มีบางรุ่นก็อารมณ์อร่วยนะครับ บางรุ่นนะครับ บางกลุ่มก็ไม่ได้อารมณ์อร่วย ก็มีการตรวจใหม่ แล้วก็ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพมาตรวจใหม่ แล้วก็เสียเงินอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเหตุการณ์ปกติทั่วไปนะ ก็หลังตรวจโรคผ่านก็คุณจะได้บินประมาณไม่เกิน สาม เดือนนะครับ ก็เป็นโดยประมาณนะ พาสปอร์ตผมทำไว้สิบปี แต่ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดปี หรือว่าให้ไปทำใหม่ครับ ฟังนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้สมัครรุ่นที่สิบแปดนะครับ มีการสัมภาษณ์ผ่านแล้วนะครับ แล้วพาสปอร์ตของคุณนะครับ เหลือ น้อยกว่าจะ เหลืออยู่เจ็ดปีอย่างที่บอกเนาะ คุณไม่ต้องทำใหม่แล้วนะครับ จะเหลือกี่ปีก็ตามไม่ต้องทำใหม่ เอาเป็นว่าถ้าเจ้าหน้าที่ให้ผ่านในวันสัมภาษณ์คุณไม่ต้องสนใจทำใหม่ หรือถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้แจ้งให้คุณทำใหม่ คุณอย่าหาทำนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำเล่มใหม่ เล่มเก่าที่คุณเคยส่งให้เจ้าหน้าที่จะถูกยกเลิก และบางเล่มถูกส่งไปขอวีซ่าเรียบร้อยแล้ว ส่งไปขอวีซ่าเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณไปทำเล่มใหม่โดนยกเลิก นั่นคือคุณก็อาจจะโดนตัดสิทธิ์ ไปโดยปริยายนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเขาทำไว้หมดแล้ว เขาคงไม่เริ่มมาทำนับหนึ่งใหม่เนาะ อันนี้เป็นประเด็นที่ลุงฝากเตือน ส่วนคนที่กำลังรอสมัครนะครับ ให้ยึดเกณฑ์ของผู้หญิงรุ่นล่าสุดเป็นหลักนะครับ เขาบอกว่า ต้องไม่น้อยกว่าแปดปีนะ ถ้าน้อยกว่าแปดปี ก็ ต้องทำเล่มใหม่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณถามถ้าคุณเป็นผู้สมัครที่รอสมัครรุ่นที่ยี่สิบนะครับถ้าคุณเหลืออยู่เจ็ดปีก็แนะนำให้ไปทำใหม่นะครับอ๋อลุงอ่านผิดนะขอแก้ไขหน่อยคือเมื่อกี้อ่ะคนถามอ่ะเขาคงยังไม่ได้เข้ารับการสัมภาษณ์นะครับ ถ้ากรณีที่คุณสมัครรุ่นที่สิบ แปดนะครับแล้วคุณกำลังจะเข้าสัมภาษณ์ในเดือนมีนาคมนะครับ ถ้า คุณไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีอันนั้นคือคุณไม่ต้องทำใหม่แต่ถ้าต่ำกว่าเจ็ดปีคือต้องทำใหม่นะเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเข้าใจเรื่องแปดปีนะเพราะอันนั้นลุง คุยในเรื่องของ การสมัครรุ่นที่ยี่สิบนะครับ เรื่องต่อมานะครับประวัติอาชญากรรมที่ไปขอมาหมดอายุแล้วถ้าจะเอาอีกต้องมา ลงข้อมูลกองทะเบียนอาชญากรรมใหม่หรือตรงไปที่สำนักงานเลยหรือครับ ถ้าใบประวัติอาชญากรรมของคุณนะครับ เกินมาหกเดือนไปแล้วนะครับถือว่าหมดอายุเนาะ หมดอายุก็คือเหมือนตอนที่คุณขอนั่นแหละคุณก็ยื่นออนไลน์ขอใหม่ได้เลยนะครับ แล้วต้องขอให้ทันนะครับก่อนวันสัมภาษณ์ด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่ทันก็ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนนะครับเขาไม่รับใบเก่าที่หมดอายุนะครับ ดังนั้นใครที่คิดว่าจะขอไม่ทันยังไงนะครับก็แนะนำนะครับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ไป ไปที่สำนักงานแล้วไปขอเลยนะครับอันนี้คือกรณีฉุกเฉินจริงๆนะแต่ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับก็แนะนำว่าให้นะครับได้ดำเนินการนะครับขอออนไลน์เหมือนคนตอนที่คุณขอครั้งแรกได้เลยนะครับ ตรวจโรควันเดียวกันไหมนะครับแหม ก็ประกาศก็บอกชัดเจนอยู่เนาะ ตรวจโรควันเดียวกันนะสัมภาษณ์ของเดือนมีนาของรุ่นที่สิบแปดนะครับ โอเค ในที่สุดก็มาถึงวันนี้นะครับโอเคดีใจบางคนรอนานเนาะแล้วก็จริงๆมันควรจะหมดตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ก็มันมีเรื่องบางเรื่องนะครับซึ่ง ลุงเพิ่งมารู้เบื้องหลังนะครับว่าระบบของอิสราเอลมีปัญหาไม่ใช่ของไทยนะหมายถึงว่าของประเทศอิสราเอลในเรื่องของวีซ่านะครับ มันก็เลยทำให้การ ขอวีซ่ามันล่าช้านะครับแล้วก็เลยทำให้ คนที่จะไปทำงานที่อิสราเอลถูกชะลอไปด้วยนะครับ โอเคสัมภาษณ์เสร็จแล้วไปตรวจโรคต้องขับรถไปโรงพยาบาลเองหรือเจ้าหน้าที่พาไปครับก็อันนี้เดี๋ยวทางโรงพยาบาลเขาจะมีรถมารับให้นะครับเจ้าหน้าที่นัดมาที่กระทรวงนะครับ เขาไม่ได้บอกชื่อโรงพยาบาลนะบางคนรู้ดีไงอ้าวโรงพยาบาล พระรามเก้านะครับไปรอเลยนะครับ เฮ้ยโรงพยาบาลมันมีหลายที่นะมันอยู่ที่เจ้าหน้าที่กำหนดว่าจะให้ไปโรงพยาบาลไหนนะครับดังนั้นอย่าไปเชื่อเพื่อนมากนะครับเพื่อนอาจจะไปตรวจโรงพยาบาลพระรามเก้าแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ไปโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับดังนั้นมาที่กระทรวงแรงงานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะ ให้โรงพยาบาลเอารถมารับเราเองนะครับ รอสมัครรุ่นที่ยี่สิบครับเมื่อไหร่จะเปิดรับสมัครก็บอกได้เลยว่า ลุงนับถอยหลังไม่เกินหกสิบวันตอนนี้ก็น่าจะสักห้าสิบแปดวันแล้วมั้งตอนนั้นที่ทำคลิปไปก็เมื่อสอง สองวันที่แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้แหละเออคือที่บอกหกสิบวันเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแต่ลุงเชื่อว่านะ คือมัน มันเร็วกว่านั้นนะครับน่าจะเร็วกว่านั้นดีไม่ดีก็ช่วงปลายเดือนมีนาที่จะถึงนี้แหละนะครับ โอเค เอ่อก็ก็รอติดตามนะครับข่าวสารให้ดีแล้วกันนะครับ คำถามต่อมานะครับ อืม โอเคไม่มีละ งั้นเดี๋ยวเป็นสิ่งที่ลุงอยากจะพูดแล้วกันเนาะ คือ อย่างนี้รุ่นที่สิบเก้านะหลายคนนะบอกว่าเมื่อไหร่เขาจะเรียกสัมภาษณ์นะครับ ก็ต้องบอกว่ารุ่นที่สิบเก้าผู้หญิงเนี่ย ถ้าใครติดตามลุงมาตั้งแต่ต้นก็จะรู้ว่า เออ มันรับน้อยนะครับถ้าดูตามสถิติห้าปีย้อนหลังลุงเคยบอกแล้วว่าจะส่งไม่เกินสามร้อยคนนะครับ แต่ปีนี้ต้องบอกว่าเราก็มีความหวังที่มันมีมากขึ้นนะครับตอนแรกลุงก็มองว่าสักห้าร้อยคนนะครับน่าจะถึงนะครับแต่ต่อมาพอพิจารณาตัวเลขจากโควต้านะครับ ก็คือโควต้าปีนี้เพิ่มจาก หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน คน ลุงก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าไอ้หนึ่งหมื่นหกพัน คนเนี่ยเป็นของผู้หญิงหรือเปล่านะครับ ดังนั้นลุงคิดว่านะไม่น่าจะ ต่ำกว่า หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน เป็นไปได้หมดนะครับ คือเรื่องนี้แม้แต่เจ้าหน้าที่ก็จะไม่ทราบเลยนะครับคือเวลาโควต้าเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าโควต้าแบ่งชายเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่นะครับ ทางอิสราเอลก็จะแบ่งบอกโควต้ามา หนึ่งหมื่นหกพัน แล้ว การที่ การที่นายจ้างแจ้ง ก็คือพูดง่ายว่านายจ้างจะแจ้งเข้าไปในระบบเนาะพอแจ้งเข้ามาในระบบอ่ะเจ้าหน้าที่ถึงจะรู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นของผู้ชายอันนี้ของเป็นของผู้หญิงนะครับ ดังนั้นก็ มาลุ้นด้วยกันนะครับวิธีการสังเกตง่ายๆก็คือเราต้องดูว่าในรอบ สองถึงสาม เดือน นะครับที่อย่างตอนนี้ก็จะมีเดือนมีนาเมษายนนะครับมีการเรียกสัมภาษณ์ผู้หญิงไหม ถ้ามีนาเมษาไม่เรียกสัมภาษณ์เนี่ยแสดงว่าผู้หญิงมีโอกาสที่จะต่ำพัน บอกได้เลยเพราะว่า โดยสถิติแล้วถ้าจะส่งให้ได้นะครับพันคนพันสองแล้วกันนะเอาง่ายๆนะสมมติพันสองร้อยคนเนี่ย ก็แสดงว่าเดือนหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนถูกไหม ตอนนี้มีการบินไปแล้วประมาณร้อยกว่าคนเนาะเกือบสองร้อยนะครับ ดังนั้นก็ เราต้องดูว่าโอเคไปถึงเมษาแล้วยังไม่เรียกสัมภาษณ์แสดงว่ามันไม่น่าจะเรียกเยอะแล้วล่ะนะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันแต่ลุงเชื่อนะว่าเดือนมีนาคมที่กำลังจะถึงนี้ อาจจะมีการเรียกสัมภาษณ์ผู้หญิงแต่อาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะร้อยสองร้อยคนนะครับก็ว่ากันไป ก็ฝากผู้หญิงเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ต้องทำใจนะครับเพราะว่า แรงงานชายเขาต้องการจำนวนที่มากกว่านะครับ สุดท้ายฝากถึงรุ่นที่ยี่สิบนะเดี๋ยวลุงทำคลิป เตรียมเอกสารให้นะครับว่าเอกสารที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับ แนะนำนะครับ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับ ใบสำคัญทางทหารนะครับใบเกิด ให้เอามาไว้ใกล้มือได้แล้วนะครับเพราะว่า อาจจะมีการเปิดรับสมัครด่วนๆเหมือนรุ่นผู้หญิงนะครับเปิดวันนี้พรุ่งนี้รับสมัครนะครับแล้วก็ไม่เกินสองวันก็ปิดการสมัครถ้าคุณยังใจเย็นนะครับก็อาจจะเตรียมเอกสารไม่ทันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวติดตามในคลิปนั้นละกันลุงจะพูดให้ละเอียดกว่านี้นะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ทุกคนได้บินไปทำงานที่อิสราเอลอย่างที่ตั้งใจและหวังไว้นะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ